เยาวชนคือคนของ
วันนี้เรามาพบกัน เจอ กับฉันพบกันสวัสดีฉันชื่อ
วันข้างหน้า
ผู้ใหญ่สรรหา ถ้อยคำนี้มาเสกสรร ยกย่องมองเห็น เยาวชนเป็นคนสำคัญ
แต่กลับกีดกันสิทธิที่จะฝันและไฟ
ทำอะไร ผู้ใหญ่คอยห้ามคอยว่า
เด็กไร้สาระ ถือสาหาความมิได้ ตีกรอบความฝันทุกสิ่งอันห้ามผิดเพี้ยนไป
ผิดแนวทางผู้ใหญ่ ไม่ใช่ไม่เอาไม่ดี
ชีวี เลี้ยงลูกมาจนบัดนี้เพื่ออะไร
ถูกต้องค่ะ
มีสิ่งกำหนดฝันร่วมสรรสร้าง ร่วมคิดร่วมหวัง ร่วมทางร่วมหาวิธี ต่อไปนี้ฟังเสียงแห่งอนาคตบ้างเชื่อในพลัง ของเยาวชนที่มี จะใช้ความคิดจะใช้สิทธิ์สร้างสรรค์เต็มที่ พลังเด็กวันนี้พลังความดีของสังคม
เข้ามาแล้วก็มาดูช่วงนี้ถือว่าท่านเป็นกลุ่ม วิทยากรที่มีประสิทธิภาพของสกลนคร ต้องขอขอบคุณและก็ขอชื่นชมนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมของพวกเรา ในการเข้าค่ายครั้งนี้ ก็
ไม่ได้อยู่ที่
เยาวชน คือคนของวันข้างหน้า เก่งแก้ปัญหาแกร่งพร้อมสู้ความสับสน ศรัทธา มันเพียรรู้ทางสร้างตน พรุ่งนี้ทุกคน จะมียิ้มงามให้กัน
ไม่
เอาอีกลายหนึ่งดูสิเอามาลูกทดสอบดูสิ ว่าเราเป็นตัวต้นเหตุหรือเปล่าที่ทำให้เพื่อนติด เรียบร้อย เอาใครอยากพิสูจน์ว่าตัวเองจะติดหรือไม่ติด เอาไปหา พี่เลี้ยงเลยลูก เป็นไงเป็นไง รอดกี่คนลูก ติดกี่คน
เอาสลิงยาวออกลูกเอาสลิงยาวออก
ระวังเตะระวังเตะ เอานั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
ให้พิสูจน์ว่า ในนั้นมีแค่คนเดียวที่เป็นเอดส์
ประชากรเท่าไหร่นะลูก
นะครับ
32ติด 12 อาสาสมัครรอด
เห็นไหมครับ 30 ขวด
พิสูจน์เลยลูกพิสูจน์ว่าขวดเดียวจริงไหม
มีอยู่คนเดียว เพราะเธอเอาน้ำมาไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหม
ว่ามันเป็นขวดเดียวจริงไหมเอาขยับออกมา
เห็นไหมครับ1 ขวดแน่นอน
เริ่มจากหนึ่งเห็นไหมคะเริ่มจากโซดาไฟขวดเดียว HIV มีแค่1คนแต่กลุ่มของเราติดไปถึง24รวม21ทั้งอาสาสมัคร ใช่ไหม น่ากลัวนะลูกนะ
เยาวชนคือคนของวันข้างหน้า
ผู้ใหญ่สรรหา ถ้อยคำนี้มาเสกสรร ยกย่องมองเห็น เยาวชนเป็นคนสำคัญ
แต่กลับกีดกันสิทธิที่จะฝันและไฟ
ทำอะไร ผู้ใหญ่คอยห้ามคอยว่า
เด็กไร้สาระ
นะครับเรียนจบ นะครับ การศึกษาจบระดับปริญญาโท นะครับ ผมจบปริญญาโทตั้งแต่สูยังไม่เกิดนะครับ จบปริญญาโทแล้วนะครับ เหตุงานหลักราชการเป็นนักวิจัยของกรมประมง วิจัยเรื่องอย่างไง เรื่องปลานิล CP
จุดแข็งของประเทศไทยคือไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของชาติใด แต่จุดอ่อนของประเทศไทยคือ เราอยู่แบบส ยสบาย เพราะเราไม่เคยเป็นขี้ข้า เราเป็นนายตัวเองมาตลอดไม่ว่าจะเป็นสมัยใดก็ตาม มันจึงเป็นโอกาสให้กับคนที่ไม่หวังดีเอาจุดเด่น ซึ่งมีจุดด้อยแทรกอยู่ เอามาใช้ แล้วในปัจจุบันนี้เขาไม่ทำนะลูกสงครามปรมาณู เขาไม่ทำแล้วสงครามนิวเคลียร์เขาไม่ทำ แต่เขาจะฆ่า เจ้าของแผ่นดิน ฆ่าแบบไหนอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายของศาลโลก ฆ่า โดย ให้เจ้าของแผ่นดิน ยอมตายด้วยความเต็มใจ แล้วลูกคิดว่าวิธีไหนอะ ที่จะยอมตายด้วยความเต็มใจศาลโลกก็เอาผิดไม่ได้ วิธีไหน เด็กอนุบาลก็อ่านออกลูก ยาเสพติด เพราะยาเสพติดมันฆ่าคนได้ตั้งแต่อยู่ในท้อง สัมผัสความรู้สึกของแม่ในขณะที่แม่อุ้มท้องเรา ตอนเราอยู่ในท้องแม่นะแม่คือเจ้าของชีวิตเรานะคะ พร้อมที่จะร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมที่จะจัดต่อไปนี้ ถ้าเรา
ถือสาหาความมิได้ ตีกรอบความฝันทุกสิ่งอันห้ามผิดเพี้ยนไป
ผิดแนวทางผู้ใหญ่ ไม่ใช่ไม่เอาไม่ดี
เรามีสิ่งกำหนดฝันร่วมสรรสร้าง ร่วมคิดร่วมหวัง ร่วมทางร่วมหาวิธี ต่อไปนี้ฟังเสียงแห่งอนาคตบ้างเชื่อในพลัง ของเยาวชนที่มี จะใช้ความคิดจะใช้สิทธิ์สร้างสรรค์เต็มที่ พลังเด็กวันนี้พลังความดีของสังคม
เยาวชน คือคนของวันข้างหน้า
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวาย่อเข่าล แล้วก็แขนหน้าขึ้นหมีแพนด้า หมีแพนด้า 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 ยกซ้ายยกขวาก้าวเท้าซ้ายไปมีชีวิตข้างในก็ผมจะทำยกมือซ้ายยกขวาก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวาย่อเข่าลงแล้วก็แขนหน้าขึ้นเอ้าหมีแพนด้า สี่ยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวาย่อเข่าลงแล้วก็แขนหน้าขึ้นหมีแพนด้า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 พอนั่งลง แด